พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ นี่คือการ unbox ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยทำมาเลย เพราะนี่คือปั๊มลมแบบปั๊มเร็ว oil free โดยหลังจากแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ให้ทำการประกอบล้อและกรองอากาศที่เราใส่ไปให้นะครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ โดยทางพัมคินได้ออกซีรีส์นี้มาจำนวน ห้า รุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่รุ่น สามสิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตร หกสิบ ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร และ หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตรครับ รับประกันมอเตอร์สูงสุด สิบสอง เดือนนะครับ ด้วยความที่เป็นปั๊มลมแบบ oil free นะครับทำให้การดูแลรักษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น หลักๆ แล้วก็จะเป็นการทำความสะอาดและการ drain น้ำออกจากตัวถังเท่านั้นเอง และสำหรับปั๊มลมแบบปั๊มเร็ว oil free ตัวนี้เนี่ยเราพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์การทำงานที่ต่อเนื่อง ด้วยมอเตอร์กำลังแรงสูงถึง สอง แรงม้า และแรงดันลมสูงสุด แปด บาร์ทำให้การใช้งานจริงเนี่ยแทบไม่สะดุดเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น รุ่นขนาด สามสิบ ลิตรเนี่ยสามารถปั๊มลมให้เต็มถังได้ภายใน สี่สิบแปด วิเท่านั้นเอง ฟีเจอร์ที่เราใส่ไปก็ครอบคลุมการทำงานมาก ๆ นะครับ ทั้งหัวก๊อกแบบทองเหลือง และหัวต่อลมแบบ copper ใช้งานง่ายด้วยระบบ One Touch ระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้ไปนะครับ ก็ปลอดภัยมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็น Switch Overload Thermal Protector จับความร้อน เบรกเกอร์ควบคุมไฟ วาล์วฉุกเฉิน เรียกได้ว่าปลอดภัยแบบเน้น ๆ เลย ตัวถังเองก็หนาถึง สอง มิลเลยนะครับ ดีไซน์เรียวยาว จัดเก็บก็ง่ายนะครับ ไม่เกะกะ หน้าปัดดิจิตอลบอกแรงดันไฟฟ้าสำหรับมอเตอร์เนี่ยสามารถแยกการทำงานได้นะครับ และตัวมอเตอร์เองสามารถระบายความร้อนได้ด้วยตัวเอง อันนี้แค่เบื้องต้นนะครับ ถ้าลงลึกจริงๆเนี่ยคลิปนี้น่าจะเกินชั่วโมง เอาเป็นว่าท่านผู้ชมต้องไปลองเองแล้วเลยครับ หากท่านผู้ชมสนใจนะครับ สามารถเลือกช็อปได้ที่ Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายห้าง Modern Trade ชั้นนำที่มีสัญลักษณ์ Pumpkin หรือรูปฟักทองสีส้มมากกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศได้เลยนะครับ